ไอ้อันดาเขาวัดดีจ้าเป็นนี่เขาเขา
ตัวนางอะ
ไอ้เมื่ออันดาดีจ่าเบิ่งอันอันดาดีจ่ายน้องเบิ่งแม่เร็ว
โรงเรียนแล้ว ที่หลาว่าท่านเขาโรงเรียนแล้วเนาะ
นั่นเห็นบ่เฮ็ดคืออ้ายเฮ็ดเป็นบ่
เอ้ย
<coughs> แอมเฮ็ดเป็นบ่
ว่าท่านเขาโรงเรียนเฮ็ดกับบ่เป็น
แอมจ่าบ่เป็นอู้นั่นตกตกตก
โอ
จับ้ดีๆมันสิตก
ย
ทุกอะ
ขี่น้ำกันเด้ขี่น้ำอันขี่น้ำกันขึ้นสองคนเห็นบ่
อืม
ให้อ้ายขี่น้ำให้อ้ายขี่น้ำ
จ้าบ่เขาโรงเรียนจ้าบ่เป็น
ให้อ้ายขี่น้ำแอมยับให้อ้ายขี่น้ำให้อ้ายอันดาขี่หันเบิ่ง ขี่น้ำกัน
ไอ้
อ้ายขี่ เออนางแอมนางทางนี้เออ
พอเดนางดิ
นางเลย <laughs> นางดีๆเด้อจับดีๆมัน
ไอ้
จับดีๆเด้อ
สิตก
โตโอโนซ่ายากน้ำหลวงตาอีกดิ
<laughs> อืม
ยากน้ำหลวงตาอีกเด้อผู้แขนโอโนซ่า
โอเคแล้ว ฝากถ่ายรูปให้ ฝากถ่ายรูป ฝากถ่ายรูปแอมขี้ ถ่ายขี้น้ำ กอดแอลไอบ้างกอดเอาไอกอดไอบ้าง
ป้า
เห็นหยัง
บอกกี่แอวะ
บ่ป่าบ่ขี้แอมขี้รถ
โอ้
เอากล้วยกล้วยกล้วยเบิ่งเอาเออ อย่ากล้วยแห้งเด้อมันตกเด้
โอโนซ่าเพียงหน้าไม่ให้
เป็นน้ำอาย นี่ เอาขี้กับว่าเป็น น้องแอมขี้กับว่าเป็น แอมอยู่วัดน้ำป่าบ่ แอมแอมนอนวัดน้ำป่าบ่ดุกดิกมาแล้ว ดุกดิก ดุกดิก
เวลามายามยาให้มายามป้า
ป้ากี่แอวะ
บ่ป่าบ่ขี้แอมดอกแอมขี้รถ
เออ เวลามายามยาให้มายามป้า
อืม มันมันมากินขนมจิ แอมมาขอขนมแอมเอาเขามาให้ย่า แอมเอาเขามาส่งย่าขึ้นข้าวเจ้าข้าวเหนียวเอาข้าวสารมาส่งย่า
ว่ากับเพียงหน้าไม่ให้
ออมแอมมากับคุณแม่สองคน ถ่ายไปแล้วอีหลาจับดีๆ อีหลาจับดีๆเด้อ โอ้ตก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 จับดีๆ บอกอีพ่อยังไห้เด้อ
เจ้า
เอาไว้เบิ้งไว้แห้งๆเบิ้ง มันจีตกได้หลายค่ะดีๆเด้อ
โอ้ แม่
ไป
แม่มาหายอ่ะ
ไม่อยากอยู่น้ำยา
แม่
เออเน็ตหยัง ไม่อยากอยู่หัน
มองพาบางทีแม่ขี้
ให้ไผขี้มันสิตกมันสิตกเฮ็ดดีๆ อ๋อแม่ไปเบิ่งสวนผักป่าบ่ ไปเบิ่งผักป่าบ่
มันบอก
ไปเบิ่งผัก
ป้าที่ไทยเนี่ย
เฮ็ดหยังค่ะ
ป้าที่ไทยอ่ะ
บ่ให้ป้าเฮ็ดให้จั่งซี้เจ้ เนี่ยให้ป้าเฮ็ดจั่งซี้เจ้
โอ้
อือ
ป้าไปที่แอบ
ฮะ
ป้าที่แอบ
บ่ว่าป้าบ่ขี้แอมป้าบ่ขี้น้ำแอม แอมไปเบิ่งสวนผักป่าบ่ย่างเข้าไปหันปะไปบ่ไปไปเบิ่งผักบ่
พ่อเนี่ย
ไปเบิ่งผักบ่
ป้า นั่งนี่แอบ
ให้ให้ป้านั่งนี่ติ ป้านั่งนี่ติ
เย้เย้
เอ้
โอ้เร็วเร็ว
นั่งดีๆนั่งดีๆอย่ายกขาขึ้นเอาขาลง
เนี่ย
ไปแล้วเหมยไปแล้วเหมยเอิ้นเหมย
ขี่ดีเลยมา เห็นรถไถ ไถจับดีเลย
ต้อง <laughs> เด็กหน่อยมาวัดก็ได้เล่น
ดีแล้วคันบ่ฟ้าตกคันฟ้าตกมันเสียหายสิ
<laughs> จับดีๆจับดี
จับดีนะ ให้สินับหน้าลงตายอีกเนี่ย ตกอ่ะ จะได้บ่อยแล้วพวกนี้ก็นั่งอยู่เลย หลวงตายังนั่งอยู่
แม่ แม่
แม่อยู่พูนไปหาแม่ติ
แม่แค่ว่าขับรถไปแล้วอ่ะ
นั่นเด้แม่แม่อยู่น้ำยาแม่
นี่หล่ามากับแม่หรือมากับพ่อ
มากับแม่
ฮะ
เอาไปเลย <laughs> แม่มีมา เอาแม่อยู่ในหัน เออแม่อยู่หันนะ